เราคัดมาแล้วสวยที่สุดในดอนพุธ ครับก็ กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับ ผู้นำทีมงานมาก็คือท่านเจษฎาลิ้มศรีตระกูลท่านนายอำเภอดอนพุธนะครับปีนี้ ได้นำวงดนตรีลูกทุ่งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดอนพุธนะครับมาแสดงบรเกียรติในงานกาชาดซึ่งเป็นงานคืนแรก ครับคืนนี้ท่านจะได้พบกับนักร้องดังๆมากมาย ที่อัดเป็นเสียงไว้ไม่ว่าจะเป็นพลสิทธิ์คำสร้อยพรศักดิ์ส่องแสงและที่มาแรงขณะนี้ฝากสู่อ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีสักคนนะครับศักดิ์ศรีสีดอนพุธ ครับ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจ